สวัสดีครับ ลองฟังเพลงข้าด้อยเพียงดินนะครับ สนุกสนุกนะครับคลายเครียด หรือยิ่งฟังยิ่งเครียดก็ไม่รู้นะ เสียงเลิกมองดูฟ้า ก้มหน้า มองดิน เพราะพี่จนต้อยต่ำถูกประนามยามหมิ่นว่าศักดิ์ศรีเพียงกาซ้ำมีค่าเพียงดินมิวายทวินหวังจะบินเทียมองค์ทอง เคยมองดูฟ้า เดี๋ยวนี้ไม่กล้า จะมอง เพราะเจ้าน้ำสง่าพี่ไม่กล้าแต่ต้องเจ้าอยู่สูงสุดซอยดังเดือนลอยละล่องกระต่ายน้อยคอยมองไม่แคล้วต้องมองซบ เศร้า เลิกแบ่งชั้นกันเถิดนะลืมสักดีนา เถิดน้องเจ้า เลิกอยู่อย่างดอกฟ้ามารักเจ้ากาคนเก่าเฝ้าแต่เพ้อแต่ฝันจนคนยันเย้ยเราจึงต้องเศร้าเพราะข้าเราเพียง ดิน ลาก่อนดอกฟ้า น้ำตาไหล ริน ใครจะเห็น คุณค่าน้ำตาเราชาวดินคนเหยียดยัน กันทั่วว่าเป็นวัวลืมตีนดินเอ้ยดินควรนึกถึงถิ่นเจียม ตน เอาแค่นี้นะครับสวัสดีครับ